เฮ้ยอย่านึกนานดิ
ยากที่สุด
เดี๋ยวเขาหาว่าไม่ยากเออ
ตู้เก็บรองเท้าหรือเปล่า
ไม่ใช่นั่นไม่ใช่รถยนต์แล้ว
เขาเรียนช่างยนต์
อะไรอะไรอะไรอ่ะ
พวกระบบไฟฟ้าครับ
ระบบไฟฟ้า
ไฟฟ้าในรถยนต์ครับ
ไฟฟ้าที่โดนน้ำท่วมใช่ไหม
ระบบไฟฟ้าในรถยนต์ที่ถูกน้ำท่วม
เพราะในในห้องเรียนไม่รู้จะกรณีนี้จะเกิดขึ้นได้ไงใช่ไหมคะ
ให้อาจารย์พูดดีกว่า
น้องเขาเขิน
ครับสำหรับนักศึกษาเนี่ยเวลาในห้องเรียนเนี่ยก็คือวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนการสอนเนี่ยเขาจะเจอซ้ำๆนะครับแต่มาครั้งนี้เจอของจริง
และหลากหลายเลย
และหลากหลายมากหลายยี่ห้อด้วยนะครับโดยเฉพาะที่มีปัญหามากที่สุดสำหรับน้องๆนักศึกษานะครับก็จะเป็นเรื่องของระบบไฟฟ้าในรถยนต์ นะครับซึ่งมันจะมีความสลับซับซ้อนนะครับในแต่ละรุ่นในแต่ละยี่ห้อ
จะไม่เหมือนกันเลย
จะไม่เหมือนกันครับจะไม่เหมือนกันนะครับซึ่งจะมีเยอะมากนะครับในระบบไฟฟ้าในรถยนต์เนี่ยกล่อง อี ซี ยู เอ่ยกระจกไฟฟ้าเอ่ยระบบจุดระเบิดเอ่ยอะไรต่างๆนะครับค่อนข้างจะยุ่งยาก
ส่วนทางนี้ค่ะอาจารย์อาจารย์หน่วยทางสารพัดช่างสมุทรปราการสองคนนี้
ครับผม
ช่างยนต์เหมือนกันไหม
เป็นช่างยนต์ช่างนี่เป็นนักศึกษาหลักสูตรระยะสั้นวิชาช่างจักรยานยนต์
ช่างจักรยานยนต์เหรออาจารย์มีแบ่งจักรยานยนต์ด้วยเหรอ
ผมผมนำมาอยู่สองหลักสูตรหลักสูตรปวชนะครับหลักสูตรปวชก็เป็นปวชสองปวชสามนะครับที่ก็มีจิตอาสาช่วยเหลือเรื่องภารกิจน้ำท่วมอยู่แล้วนะครับส่วนอันนี้เป็นนักศึกษาหลักสูตรระยะสั้นที่เข้ามาเรียนหลักสูตรประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงครับสองเดือนครึ่ง
อันนี้จักรยานยนต์
ครับ
และ
อันนี้เป็นช่างยนต์ใหญ่แต่ว่ามาในภารกิจที่ท่านเลขามอบหมายก็คือซ่อมรถจักรยานยนต์ทั้งหมดทุกยี่ห้อนะครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงนี่ซ่อมได้เลยใช่ไหม
ครับผมสามารถไปเปิดกิจการได้เลยครับ
เออ
เหรอ
โอ้แจ๋วเลยนะ
มอเตอร์ไซค์ยากตรงไหนคะขอขอเจ้าคนหนึ่งคนไหนก็ได้มอเตอร์ไซค์ยากตรงไหนที่เราเจอ
ช่วยกันตอบ
เอาคนที่ตื่นแล้วอะครับ
ตื่นแล้วหมดแล้วนะ
ตื่นทั้งคู่โอเคโอเคโอเค
ยากตรงไหนมอเตอร์ไซค์
ก็จะตรงเป็น ก็เป็นตรงที่ว่าระบบไฟฟ้านะครับ ที่ที่รุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นพวกระบบหัวฉีดที่ต้องใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ ควบคุมการทำงานทั้งหมด
มอเตอร์ไซค์ก็ระบบไฟฟ้าเยอะเหรอคะ
ครับผมเป็นรุ่นใหม่ๆครับที่ต้องใช้พวก
พวกมอเตอร์ไซค์ผู้หญิงป่ะ
ครับ
ใช่ครับที่ตามท้องตลาดครับ
พอรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ไม่มีโซ่แล้วนะครับก็ใช้สายพานหมดแล้ว
แล้วก็เป็นระบบหัวฉีดเหมือนของรถยนต์นะครับ
ครับ
อ๋อค่ะแล้วเราล่ะเราล่ะที่ยากเจอตรงไหนบ้าง
ก็จะพวก
ช่างใหญ่ช่างใหญ่
ก็พวกวงจรไฟฟ้าครับ
สรุปว่าเป็นเรื่องใหญ่เนาะไฟฟ้าหมดเลยใช่ไหมซึ่งในห้องเรียนเจอป่ะคะเจอปัญหานี้ไหมในห้องเรียนอาจารย์สอนถึงเรื่องนี้ไหมสภาพแบบนี้เจอไหม
ไม่ได้ไม่ได้สอนอย่างนี้ครับเพราะเป็น
คือกรณีใหม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ
กลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็จะ mechanic ซะส่วนใหญ่พอเจออิเล็กทรอนิกส์เจอไฟฟ้าก็เหนื่อยหน่อย
ที่สำคัญไม่ได้เจอน้ำ
อาจารย์ใส่ไม้หน่อยอะค่ะ
ไม่ได้เจอน้ำในกระบอกสูบครับ
อ๋อโอ้ใช่ใช่
อาจารย์อาจารย์วิทยาลัยสารพัดช่างเนี่ยมีสอนอะไรบ้างฮะที่สมุทรปราการ
สอนอยู่ปัจจุบันสอนอยู่สามหลักสูตรนะครับหลักสูตรปวชหลักสูตรปวสระบบเทียบโอนความรู้ประสบการณ์แล้วก็หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น
ใช่ใช่แต่ว่าสอนให้ให้ซ่อมอะไรบ้าง
ทุกช่างครับสี่สิบกว่าสาขาวิชาครับทั้งคอมพิวเตอร์ทั้งเสริมสวยตัดผม
สารพัดช่างจริงๆนะ
ล่าสุดเจอช่างยากเหลือเกิน งานเนี่ย
คอมพิวเตอร์ก็มีหมดนะครับส่วนซ่อมคอมพิวเตอร์ก็มีทุกอย่างครับเสริมสวยตัดผมตัดเสื้อนะครับครับผมอาหารขนม
เอ้าท่านท่านเลขาคะแล้วน้องๆที่มาก็ไม่ได้เรียนเหมือนเพื่อนเขาสิคะแล้วจะได้สอบไหมคะจะชั่วโมงเรียนจะพอสอบ
โอ้ดี
ตรงนี้นับเวลาเรียนเลยนะครับ
หรือไงคะ
แล้วเราก็นับเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรเลย และและที่สำคัญตอนนี้นะครับที่จริงที่เราจัดมาเนี่ยตอนนี้ยังเป็นชุดเล็กนะครับชุดที่เหมือนว่าหน่วยสอดแนมก่อนส่งมาประมาณสักสักสัก สองพัน กว่าคนนะครับตอนนี้แล้วก็อาทิตย์หน้าเนี่ยท่านรัฐมนตรีบอกว่าออกมาอีก สี่พัน คน
โอ้โห
แล้วก็ทัพใหญ่เนี่ยนะครับอีกประมาณ ยี่สิบ วัน เราจะออกมาทุกวิทยาลัย แล้วก็เอ่อเด็กปวส ปี สอง ปี สาม เด็กปวช ปี สอง ทุกคนเนี่ยแสนสี่หมื่นคน
โอ้โหจะออกมาหมดเลย
ออกมาหมด
ออกมาช่วยกันซ่อมเนี่ยฮะ
ครับแล้วก็ทุกจังหวัดที่ที่โดนน้ำท่วมเลยครับ ยี่สิบเจ็ด จังหวัดไล่ตั้งแต่สุโขทัยพิษณุโลกไล่มา ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ตั้งแต่ขอนแก่นกาฬสินธุ์จนไปถึงอุบลเลย
คือตอนนี้ก็ให้น้องๆเด็กๆเขาได้เตรียมตัวก่อน
ครับ
ว่าจะออกมาเจออะไรบ้าง
แล้วก็ทางอาจารย์ก็ไปเตรียมหลักสูตรอีกนิดหนึ่งเพราะมันเป็นหลักสูตรที่ต้องปรับให้เข้ากับพื้นที่
แต่ว่า
ครับ
แต่ว่าเลขาอย่างที่น้องเขาบอกว่าพวกระบบไฟฟ้าเนี่ยเวลามันเสียเนี่ยมันมันต้องเปลี่ยนให้เนี่ยมันมีค่าใช้จ่าย
ครับ
แล้วแล้วยังไงฟรี
คือในส่วนที่ถ้าหากว่าเราทำได้ในพื้นที่ฟรีหมด
ฟรีหมด
นะครับแต่บางส่วนที่มันซับซ้อนอย่างรถยนต์เนี่ยนะครับถ้าหากว่าเป็นประเภทเอ่อประดับยนต์ พวกเอ่อวิทยุทีวีวิดีโอ หรือถ้าหากว่าเป็นระดับระดับที่ซับซ้อนที่ต้องเอ่อให้ช่างไฮเทคในศูนย์เขาทำเนี่ย
อืม
เราต้องส่งต่อมันถ้าหากว่าทำที่นี่ได้ที่ศูนย์ได้ฟรีหมด
ฟรี
แต่ถ้าต้องส่งต่อก็
ก็
แต่ถ้าเกิดประเภทแบบโอ๊ยน้องช่วยซ่อมเครื่องเสียงให้พี่หน่อยเครื่องเสียงพี่อย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยต้องเปลี่ยนให้อย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ต้องต้องอีกขั้นหนึ่งแล้ว
ครับครับต้องมีระดับหนึ่งของเราเน้นว่ามาปั๊บเนี่ยเอา
ใช่ไหมฮะ
ต้องวิ่งได้
ให้เครื่องติดได้ก็
ต้องวิ่งได้
ครับครับวิ่งได้
แล้วคน คนคนทั่วๆไปจะทราบได้ไงว่าจุดไหนบ้างที่เราจะไปตั้งให้บริการเขาจะสอบถามได้ไงบ้างครับท่านเลขา
คือตอนนี้รถยนต์เนี่ยนะครับจุดหลักอยู่ที่ดอนเมือง
อ่า
นะครับรถยนต์จุดหลักอยู่ที่ดอนเมือง
ครับ
แต่ถ้าเอ่อพวกเอ่ออุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปมอเตอร์ไซค์เอ่อทั่วไปเนี่ยเราจะมีจุดไปตามจุดต่างๆ ซึ่งจะประกาศทางหนังสือพิมพ์อีกครั้งหนึ่ง
อืม
แต่ที่จริงถ้าอยู่ใกล้บ้านท่าน พอท่านเห็นปั๊บท่านก็เข้าไปได้เลย
จะน้องเขาจะใส่ชุดแบบนี้นะฮะ
ครับ
ทุกคนเหมือนกันหมดเลยฮะ
คือเสื้อนี้จะเป็นเสื้ออาสาสมัครของกระทรวงครับ
ไหนฮะ
นี่ครับ
อ๋อนี่ฮะนี่อ่านว่าอะไรฮะ
อาชีวะ
อ๋อเออโอ้ยากมากเลย เออ อาชี อาชีวะ
อาชี
อาสาสมัคร
ครับ
จะใส่แบบนี้
แล้วก็เสื้อของ
อันนี้เสื้อตัวใหญ่หรือว่านายแบบเราตัวใหญ่ครับเนี่ย
อย่าแซวน้องสิ
แล้วก็ เสื้อของอาจารย์จะเขียนว่า Fix It ตรงนี้เสื้อนี้จะเป็นที่รู้กันแล้วครับ
อ๋อฮะ
เป็นเอ่อเป็นเสื้อที่ออกมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ แล้วเสื้อนี้หลายท่านได้ขึ้นแท็กซี่ฟรีไปแล้วครับ
นี่
เพราะเพราะเพราะเราเพิ่งไปพบว่าแท็กซี่หลายท่านที่เอาเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าเอามอเตอร์ไซค์ไปซ่อมแล้วฟรี
แล้วจำได้
จำพอเห็นเสื้อนี้จำได้เลย
โอ้น่ารักมากนะฮะนี่เห็นไหมเห็นเห็นการนี่ผ่านมา
ครับ
นี่ไม่ได้ซักหรือว่าซ่อม
เขาทำงานกัน
ผมว่าจะไม่ทักแล้วพี่เอ้ย
อ๋อเลอะในเขาเลอะเขาเขาลงพื้นที่มาแล้วก็ทำงานมาแล้ว
ซักพี่ผมผมยืนยันผมยืนใกล้สุดไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นนะ
ยืนยันยืนยัน
เด็กจะมีเสื้อสองตัวครับเสื้อเสื้อตัวนี้กับเสื้อแบบนี้ครับ
อ่า
สลับกัน
นะฮะ
ถ้าคุณผู้ชมไปถึงที่ดอนเมืองนะคะแล้วบอกว่ามาจากเช้าข่าวข้นคุณผู้ชมจะได้แซงคิวคนอื่นก่อนเลยค่ะ
ไม่มีไม่มี
เอาไม่ได้นะไม่ได้นะ
ไม่มีฮะโอ้โหจากวันนี้ไปก็คงจะมีเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะฮะ
ครับครับ
โอ้นี่ยอดเยี่ยมมากนะ
เราก็เตรียมคนไว้แล้วครับถ้าหากว่ารถมามากเราก็ระดมเด็กของเรามาอีกมากเลยรับได้เต็มที่ครับมาเท่าไหร่ก็รับ
คราวนี้แหละเด็กอาชีวะสร้างชื่อนะคะในการช่วยเหลือแล้วก็ยังไม่ได้พูดถึงอุปกรณ์นี้แค่บางส่วนเอามาให้ดูว่าเขาพร้อมอุปกรณ์ที่จะนำไปด้วยนะคะ
อันนี้ก็คือก็คือคล้ายๆกับเปลี่ยนให้ฟรีเลยใช่ไหมฮะเปลี่ยนให้ฟรีเลย
นี่ค่ะ
เอาละฮะ
ที่ที่สำคัญนะครับได้รับความ
อาจารย์พูดใส่ไมค์ค่ะ
จากภาคเอกชนนะครับทางประกอบการต่างๆทุกยี่ห้อนะครับแบรนด์ชั้นนำของเราเนี่ยเข้ามาให้การสนับสนุนในภารกิจครั้งนี้ด้วยครับ
ตรีเพชรอิซูซุโตโยต้ามอเตอร์
ครับใช่ครับ
ทาง Mercedes-Benz
ครับ
ไทยยามาฮ่า
เอ พี Honda
อ่า Honda ด้วยนะฮะเขาก็ช่วยนะครับเอาละฮะก็ก็เป็นความประทับใจของคนที่ประสบอุทกภัยเลยที่คุณจอมขวัญบอกนะฮะคือภาพของเด็กอาชีวะก่อนหน้านี้อาจจะแบบเฮี้ยวหน่อยตอนนี้แหละ
เขาทำดีแล้ว
ทำดีแล้วนะครับจะอยู่ในใจเราขอบคุณนะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณนะคะทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ